ก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Season Studio กันเช่นเคยครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกมใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดให้บริการบน store ไทยครับ ที่สำคัญเนี่ยรองรับภาษาไทยกันด้วยนะ แล้วก็เปิดให้เล่นกันทั้ง สอง ระบบเลยทั้งฝั่งของ Android แล้วก็ iOS ครับสำหรับตัวเกม Seven Knights นี้ครับก็จะเป็นเกมแนวแบบ ซี ซี จี เอ็ม เอ็ม โอ นะ ที่เรื่องราวของเขาครับก็จะเป็นเหตุการณ์ต่อจากภาคแรกก็ประมาณ ยี่สิบ ปีครับ เนื้อเรื่องต้องบอกว่าในภาคนี้ค่อนข้างเข้มข้นนะจากที่ไปเล่นมาครับ มีคัตทรง cutscene อะไรให้เราดูเรื่อยๆครับ มีภาษาไทยในการแปลซับให้เราได้อ่านกันด้วยนะ และภาพกราฟิกของเขาครับใช้เทคโนโลยี Unreal Engine โฟร์ ในการพัฒนาครับทำให้ได้ภาพภายในเกมเนี่ยค่อนข้างสวยงามกราฟิกแสงสีเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่า จัดหนักจัดเต็มไปเลยครับสำหรับเกมนี้ครับก็คือเป็นการรูปแบบการจัดทีมแหละก็คือเราสามารถจัดกันได้อย่างอิสระเลย ไม่ว่าจะเป็นฮีโร่ต่างๆนะมีทั้งสายโจมตีสายป้องกันสาย support อะไรพวกนี้ครับดันจง dungeon อารีโนอารีนาใส่กันมาครบครับก็คือตามแบบฉบับของเกมสไตล์นี้เลย ก็คือใครเคยเล่นภาคแรกเนี่ยก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วละครับก็ลองพิจารณากันดูเนาะ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูระบบคร่าวๆภายในเกมก่อนละกันเพราะว่าระบบของเขาค่อนข้างเยอะจริงๆครับถ้าพูดกันภายในวันนี้ก็คงจะพูดกันไม่หมดก็คือคัดมาบางช่วงบางตอนบางอันละกันส่วนใครที่สนใจก็ลองพิจารณาดาวน์โหลดมาลองเล่นกันดูครับก็คือเล่นฟรีแหละทั้งสองระบบทั้ง Android แล้วก็ iOS มีภาษาไทยครับ สำหรับวิธีการเล่นนะครับมันก็จะเป็นการจัดทีมแล้วก็ auto ดูหน้าจอแหละก็คือตรงนี้แหละครับกด auto เลยทีเนี้ยมันก็ทำการโจมตีได้ เพราะหลักๆเกมจัดทีมอ่ะมันไม่ใช่เกมแนว action อาร์ พี จี ซะทีเดียวนะการโยกหลบหรือการบังคับต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทำได้ดีเหมือนตัวเกม action อาร์ พี จี ครับอาจจะไม่ได้เร้าใจครับก็คือเกมแนวเนี้ยมันเน้นความคิด การวางแผนกลยุทธ์และการจัดทีมที่เป็นส่วนใหญ่ครับการวางแผนในการอัพตัวอะไรพวกนี้แหละก็คือจะเป็นลักษณะนี้เสียมากกว่าส่วน skill อ่ะมันก็สามารถกดได้ครับมีระบบช่วยเหลือในการเล่นพอสมควรครับเรื่องของ skill ulti เออลืมบอกไปไอตัวอัศวินแต่ละตัวหรือฮีโร่แต่ละตัวของเราเนี่ยมันจะมี skill ใช้งานที่ไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะเนี่ยลองเปลี่ยนดูเห็นป่ะอันนี้ลอง เปลี่ยนดูเป็นตัวนี้อ่ะเป็นตัวแท้งสายแท้งเนี่ย skill มันก็มีให้เรากดใช้ไม่เหมือนกันครับ ส่วนการโยกหลบอะไรต่างๆพวกนี้เราก็สามารถ ดึงหลบออกมาจากตัวบอสได้นะเนี่ยครับเลือกเป็นปักธงเห็นไหมถ้าไม่ปักธงมันจะเป็นเลือกแค่ตัวเดียวแต่เป็นการปักปักธงเนี่ย มันจะเป็นการเลือกทั้งกรุ๊ปเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ถ้าเรากด on เนี่ย skill ultimate ของไอตัวอัศวินแต่ละตัวเนี่ยมันก็สามารถใช้งานได้อัตโนมัติเลยก็คือเราไม่ต้องมานั่งเช็คนั่งอะไรครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรอจังหวะดีก็เลือกกดเองดีกว่าครับก็กดปิดไปได้ ตรงนี้ก็ลองบวกกันดูนะกับบอส เมื่อกี้จัดอีกทีมหนึ่งมาก็สู้ไม่ค่อยได้ครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงมันก็มี skill ในการช่วยเราด้วยนะอย่างไอตัวเนี้ยมันช่วย heal heal ให้เราครับทั้งทีมเลยลองกดดูบอสตัวนี้ตีค่อนข้างแรงพอสมควรครับค่าพลังผมน่าจะน้อยแหละ เนี่ยครับก็โยกหลบเอานิดหน่อยครับแต่บางทีอาจจะหลบไม่ทันนะบางทีบอสมันออก skill เร็ว อ่ะ เนี่ยครับ เวลาเรากด skill ultimate ใช่ไหมมันก็จะมี cutscene ของฮีโร่บางตัวเนี่ย ให้เราดูด้วยครับค่อนข้างเท่นะคือภาพเนี่ยกินขาดจากภาคแรกๆเลย ในส่วนของ quest ภารกิจต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็น scene scene ไปนะครับคือตัวละครของเราเนี่ย มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆแหละเดินไปเรื่อยๆครับตามพื้นที่ของ quest ที่มันเป็น cutscene ของมันเนาะ มันก็จะให้บรรยากาศเหมือนกับว่าเราได้ออกไปในโลก Open World แหละตรงนี้ครับ ก็คือเหมือนกับว่าเราได้ออกไปตาม map ต่างๆเนาะไม่ได้อยู่ในฉากแบบภาคก่อนๆที่เราเหมือนกับว่า อยู่ในห้องหรือว่าอยู่ใน dungeon อะไรครับอันนี้มันก็จะเห็นว่าเออเป็นพื้นที่นู่นนี่นั่นนะก็ออกเป็นเหมือนกับกึ่งๆให้ความรู้สึกเป็นเกมแบบ เอ็ม เอ็ม โอ ที่เราเคยเล่นๆกันนะครับก็ค่อนข้างสวยนะถือว่าทำออกมาได้ดีครับ เนี่ยตัวละครเราก็เปลี่ยนได้ครับเราอยากควบคุมตัวไหนอยากบังคับตัวไหนเป็นพิเศษก็เลือกได้ครับหนึ่งในสี่ตัวนี้ก็เลือกได้ตามสบายเลย ในเรื่องการทำ quest อะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถกดที่ auto ตัวนี้เลยตัวเกมมันก็จะวิ่งไปอัตโนมัติให้เลยครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมากเลยมันก็จะวิ่งไป แล้วก็เนื้อเรื่องของตัวเกมนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะมีเนื้อเรื่องให้ดูใครอยากจะอ่านก็ลองอ่านกันดูครับมีแปลไทยให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลย สำหรับระบบต่างๆภายในเกมครับเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของอัศวินก่อนเลยแล้วกันนะซึ่งไอตัวอัศวินเนี่ยเราสามารถหาได้จากการสุ่มกาชาปองครับ มันก็จะแบ่งเป็นคลาสแยกย่อยเยอะแยะมากมายนะดูดิตัวละครเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีเป็นเข่งมีเป็นอะไรกันเลยครับก็คือมีเยอะมากๆครับแบ่งเป็นตามคลาสคลาสไปสำหรับไอตัวสีแดงเนี่ยมันก็รู้สึกว่าจะเป็นตัวระดับตำนานหรือเปล่านะสำหรับตัวสีแดงเนี่ยครับ ก็คือเขาจะแบ่งเป็นเกรดสีเลย สีเขียวคือธรรมดาสุดครับแล้วก็เป็นสีน้ำเงินขึ้นไปนะ แล้วก็เป็นสีแดงนะครับก็คือน่าจะเป็น rate หายากที่สุดแหละตรงนี้ก็หาได้จากการสุ่มกาชาปองครับสำหรับการสุ่มกาชานั้นเราก็มาที่ตรงนี้ได้เลยฮะ ไอตัวหน้ารถเข็นเนี่ยครับมาที่ร้านค้านะ ก็เลือกได้เลยครับสำหรับเป็นตัวนี้ ก็คือเรียกอัศวินออกมาครับ อันนี้เราก็สามารถสุ่มได้ฟรีหนึ่งครั้งนะตัวเกมมันก็จะแรนดอมมาให้ครับหรือใครใช้เพชรซื้อเนี่ยก็กดตรงนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวลองดูสุ่มฟรีดิว่าเราจะได้อะไรยังไงบ้างมันมีได้หินวิญญงหินวิญญาณด้วยนะ นี่ครับก็จะได้เป็นตัวเหรียญสีน้ำเงินมา หรือถ้าเกิดว่าอยากสุ่มสิบครั้งเนี่ยลองสุ่มให้ดูสักรอบนะละกันสิบครั้งตอนนี้เรา ได้เพชรอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าเพชรนะซึ่งไอ้เพชรตรงนี้มันก็จะได้รับมาจากการเคลียร์ภารกิจทำคงทำ quest อะไรพวกนี้แหละมันก็จะได้มาเราก็ลองเก็บสะสมไปเรื่อยครับสำหรับคนที่ยังไม่อยากเติมหรือไม่มีงบประมาณเนี่ยก็ลองเล่นไปเรื่อยครับตรงนี้มันก็ยังพอที่จะหาได้อยู่แต่สำหรับใครที่รีบร้อนหรืออยากจะได้ตัวเยอะเนี่ย ก็ลองเติมดูครับมีหลายแพ็กเกจเหมือนกัน อ่ะให้ลองสุ่มดูสิบครั้งดูดิว่าจะได้อะไรยังไงบ้าง อ่ะกดข้ามไปเลยแล้วกันดูดิว่าจะได้สีแดงไหมนี่ครับก็ไม่ได้ครับได้แค่เป็นคาร์พวกนี้เอง แล้วก็ที่เหลือก็เป็นพวกหินวิญญาณเนี่ยครับ rate ก็ตามเกมสไตล์นี้แหละค่อนข้างเกลือๆหน่อยนะครับตัวละครพวกนี้เราก็สามารถอัปเกรดเลเวลได้ด้วยนะสำหรับการอัปเกรดเนี่ยก็จะได้จากพวก น้ำยาในการอัปเกรด อี เอ็กซ์ พี พวกนี้ครับพวกน้ำยาเนี่ยมันก็หาได้จากดันจง dungeon ต่างๆหรือว่าตาม quest ต่างๆครับพวกนี้แล้วเราเนี่ยเวลาถึงอัปเกรดเลเวลสามสิบแล้วใช่ไหมก็สามารถมีใช้หินวิญญาณในการอัพคลาสขึ้นไปครับก็คือจะเป็นการเหมือนครับปลดล็อกดาวขั้นที่สองขั้นที่สามอะไรขึ้นไปอย่างนี้ประมาณนี้แหละฮะสำหรับตัวละครของเราครับพวกนี้มันจะมีการติดตั้งไอเทมต่างๆเข้าไปด้วยนะซึ่งไอเทมเนี่ยมันก็จะมีการตีบวกแยกย่อยกันเข้าไปอีกเนี่ยครับมีการอัปเกรดตีบวกขึ้นไปครับใช้หินพวกนี้ ก็คือหินเนี่ยมันก็จะเป็นการย่อยวัตถุดิบต่างๆของตัวที่เราไปได้ได้มาได้ drop จาก monster มาครับอันนี้ลองสวมเข้าไปให้ดูก่อน เนี่ยพอสวมมันก็จะได้ค่าพลังในการต่อสู้เพิ่มขึ้นครับ ไอ้พวกนี้เราสามารถกดแยก แยกชิ้นส่วนได้นะ เนี่ยครับแล้วก็กดติ๊กไปเลยก็ได้เนี่ย ไอ้พวกธรรมดาใช่ไหมเราก็กดแยกไปเลย แบบนี้เราก็จะได้มาได้เงินมาบางส่วนแล้วก็ได้เป็นหินอัปเกรดขั้นทั่วไปครับซึ่งไอการอัปเกรดต่างๆเนี่ยมันก็ต้องดูด้วยนะว่าบางทีอ่ะ ของของเรามาอยู่ขั้นไหนครับ ถ้าของสีเขียวเนี่ยใช้ตัวนี้อัพไม่ได้นะ นี่ครับอัปเกรดก็ต้องเป็น หินอัปเกรดขั้นสีเขียวเหมือนกันครับถึงจะสามารถอัพได้ ในเรื่องของการจัดทีมนะครับมันก็จะมีทีมหนึ่งอ่ะก็จะมีประมาณสี่ตัวละครนะแต่ทีเนี้ยมันก็จะมีสัตว์เลี้ยงขึ้นมาอีกหนึ่งตัวซึ่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็จะมี skill พิเศษของมันด้วยนะครับแยกย่อยออกไปทีเนี้ยเราก็ลองมาดูแล้วกันสัตว์เลี้ยงก็จะมีแบ่งเป็นคลาสออกไปอีกทีเนี้ยครับก็คือมีทั้งฮีโร่มีทั้งตัวสัตว์เลี้ยงเลยก็ลองเลือกกันดูแล้วกันใครจะใช้แบบไหนอะไรครับคือแต่ละตัวเนี่ยมันต้องมีความเทพไม่เหมือนกันอยู่แล้วล่ะสำหรับตัวคลาสต่างๆของสัตว์เลี้ยงด้วยนะ อีกอันนึงเป็นรูปแบบครับรูปแบบการจัดทีมก็คือการจัดรูปแบบต่างๆเนี่ยมันจะมีค่า stat ที่ไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นกรณีเราจัดเป็น แบบที่หนึ่งเนี่ย รูปแบบพื้นฐานครับแนวหน้าเพิ่มพลังป้องกันหกกลางเพิ่มพลังความเร็วในการโจมตี เก้าจุดหนึ่ง และแถวหลังอ่ะก็ลด cooldown skill อีก สี่เปอร์เซ็นต์ แต่สังเกตเห็นว่าเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนเดิมครับ สำหรับส่วนอื่นๆเนี่ยมันก็จะมีการปลดล็อกเข้าไปครับส่วนการปลดล็อกเนี่ยมันก็ใช้เงินในเกมครับคือเหรียญทองนี่แหละในการปลดล็อกเนาะ ก็คือเราก็ต้องปลดล็อกไปเรื่อยครับเพื่อว่ามันจะได้มีเอฟเฟกต์ต่างๆเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเห็นไหมพวกนี้ครับ เรามาดูเรื่องของ dungeon กันบ้างครับ อันนี้มันจะมีเป็น dungeon ทองนะ ก็คือเข้าไปฟาร์มทองฟาร์มโกอะไรประมาณนั่นแหละ ถ้าใครเคยเล่นเกมแนวแบบจัดทงจัดทีมก็น่าจะคุ้นๆอยู่แล้วล่ะ มี dungeon หินวิญญาณเนี่ยครับ แล้วก็ elixir dungeon rune dungeon อี เอ็กซ์ พี ครับ ก็คือเข้าไปเหมือนกับ boost speed ต่างๆ เลเวลต่างๆ อะไรของเราพวกนี้ไปฟาร์มหาของกัน ก็คือมันก็จะมีข้อจำกัดในการลงพวกนี้เหมือนกันครับ เออลืมบอกอีกอย่างหนึ่งครับ มุมกล้องเนี่ยเราหมุนได้ถึงห้าแบบนะ ว่าจะเป็นแบบมุมมองบุคคลไปเลยไหม หรือจะออก ซูมออกมาเห็นวิวทิวทัศน์อีกหน่อยหนึ่ง แล้วก็เป็นมุมแบบคล้ายๆเป็นมุมทีมครับ แล้วก็จะเป็นแบบ นี่อีกอันหนึ่งแบบที่สี่ แล้วก็เป็นแบบสุดท้ายไปที่ห้า คือแบบ ปรับได้แบบสบายๆเลย มุมห้า ก็คือเลือกเอาได้เลยว่าชอบแบบไหน เวียนหัวก็ปรับเป็นอันที่ห้าไปครับ แบบนี้ก็เห็นชัดหน่อย อ่ะ ลองดูแล้วกันผมชอบ ก็ประมาณเนี้ยค่อนข้างโอเคละ ส่วนคนที่ไม่ชอบ auto นะ ตัวเกมเขาก็มีครับ ก็ไม่ยากครับ ก็ปิด auto ไปฮะ แล้วก็กดมือครับ เนี่ยครับ กดมือ แล้วก็ตีเอาครับ เนี่ย กดตีทีละอันนะครับ ใครไม่ชอบ auto ก็เล่นมือก็มีฮะ จะได้ไม่ต้องบ่นว่าเออ เกมมันมีแต่ระบบ auto นะ ก็คือ เนี่ย แบบ manual ก็มีให้เลือกตีครับ แต่ว่าใช้ auto เนี่ยง่ายกว่าครับ เกมยุคนี้มี auto คือสบายครับ ในส่วนของ skill ครับก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะฮะ แต่ว่าต้องทำ quest เนื้อเรื่องให้ปลดล็อกมาถึงในระดับหนึ่งนะ ถึงสามารถอัปเกรด skill ได้ครับ นี่เราก็ลอง ลองมาอัปเกรดดูดิ ว่าจะดีขึ้นไหมยังไงบ้างเนี่ย มันก็จะมีค่า stat บอกครับ ลองดูได้เลยนี่ เลเวลที่ต้องการครับ คือเลเวลตัวละครที่เขาต้องการเนี่ยคือเลเวลห้าใช่ไหม เลเวลห้า ถึงจะสามารถอัปเกรดได้ครับ ขั้นต่อไปก็คือตัวละครของเราเลเวลสิบขึ้นไปนะ ถึงจะสามารถอัปเกรด skill ขั้นเลเวลสามเลเวลสี่อะไรขึ้นไปตามเงื่อนไขของเขาครับ อย่างผมตอนนี้ก็คือเลเวลห้าละ ก็คือมันได้เจ็ดแล้วล่ะ ก็คือสามารถอัปเกรดได้ ก็คือใช้เงินนะครับ เงินในตัวนี้แหละในการอัปเกรด นี่ครับ ทุกๆทุกๆสิบเลเวลนะ ทุกๆห้าเลเวลตัวละครของเราก็จะเก่งขึ้น นี่ตัวนี้เวลสิบละ นะ สำหรับพื้นที่ติดตั้งภายในเกมครับ ก็ใช้อยู่ประมาณหกจิกกว่าๆนะ ลองเช็คสเปคมือถือกันดูแล้วกัน ซี พี ยู ถึงไหม แรมพอไหม พื้นที่ติดตั้งพอไหมนะครับ ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ให้ที่ด้านล่างครับ โอเคแหละก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ Seven Knights ทู นะ ใครสนใจก็ลองไปดาวน์โหลดมาทดลองเล่นกันดูแล้วกันครับ ตอนนี้ก็เปิดโหลดทั้ง สอง ระบบนะครับ ทั้ง Android iOS ครับ ก็คือมีภาษาไทยด้วยนะฮะชอบสไตล์นี้ก็ลองมาดูครับ จัดทีมกันดูครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสนุกแล้วก็ค่อนข้างน่าเล่นเลยนะ ภาพเนี่ยสวยคมชัดเจนนี่ครับ กราฟิกดูดีครับ อลังการงานสร้างเสียเหลือเกินนะสำหรับเกมนี้ ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub กับ channel ของ Season Studio กันด้วยครับ โอเคแหละ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ